เหนียวแดงครับ
ตาลกะทิแปะแซให้เหนียวเป็นยางมะตูม เสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวที่เราผึ่งขึ้นมาเย็นนะใส่ลงไปใช้ไฟแรงควบคุมไฟให้ดีนะครับพอขึ้นมาพอมันยกพายแล้วมันมีใยน้ำตาลเรียกว่าน้ำตาลปิว นะกวนบีใยปุ๊บเอาขึ้นมาใส่ถาดแล้วละเลงแล้วโรยด้วยงาคั่ว ข้าวเหนียวแดงเราต้องข้าวเหนียวกรอบน้ำตาลนุ่ม
แต่มัน
ข้าวเหนียวกรอบน้ำตาลนุ่ม
มันเหนียวอ่ะมันแข็ง
ใช่ต้องกวนให้ดีกินแล้วมันจะอร่อยถ้ากวนถ้ากวนไม่เป็นแข็งมากแข็งมากแต่ถ้าจะกินข้าวเหนียวนิ่มๆคุณต้องไปกินข้าวเหนียวแก้ว
ใช่
ถ้าจะให้นิ่มไปเลยปล่อยๆเลย โบราณเขามีข้าวเหนียวให้กินอยู่แล้วคือข้าวเหนียวแก้ว ข้าวเหนียวแก้วคือข้าวเหนียวมูนก่อนแล้วก็มาเอามากวนแล้วมูนด้วยน้ำตาลทรายอะไรเงี้ยกะทิแล้วก็เอามากวนจนมันแห้งนั่นเรียกข้าวเหนียวแก้วแต่ข้าวเหนียวแดงเนี่ยคุณสมบัติมันต้องข้าวเหนียวกรอบน้ำตาลนุ่ม ขนมข้าวเหนียวแดงกับกะละแมเป็นขนมเทศกาลตรุษและสงกรานต์ ตรุษและสงกรานต์ก็คือว่าจะต้องใส่บาตรทำบุญด้วยข้าวเหนียวแดงกับกะละแม หรือถ้าวันสงกรานต์เราจะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องพกไอ้ขนมสองอย่างนี้ไป ไปด้วยนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวแดงกับกะละแมเนี่ยจะต้องเป็นขนมที่ประกอบด้วยประกอบเครื่องขันหมากไทย ถ้าขนมเปี๊ยะไม่ใช่ ขนมเปี๊ยะเป็นเครื่องขันหมากจีน นะเครื่องขันหมากไทยต้องต้องข้าวเหนียวแดงกะละแมรักกันเหนียวแน่นเจริญงอกงาม สองอย่างนี้นะครับกะละแมสองถาดเหนียวแดงสองถาด สองถาดนะครับแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยการทำ บางตำข้าวเม่าเนี่ย ด้วยขั้นตอนมันยุ่งยากแล้วมันก็ต้องใช้น้ำท่าอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็เลยหมดไปเมื่อประมาณห้าสิบปีแล้ว เราต้องกลายว่าเราไปซื้อข้าวเม่าดิบ มา แล้วก็มาล้างขาย แล้วเราก็เริ่มทำขนมที่ที่มันเป็นขนมที่ทำจากข้าวเม่าเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้น คือเมื่อก่อนนี้เราจะทำเฉพาะเทศกาลก็คือกายศาสตร์ก็ทำศาสตร์ไทย นะครับตอนนี้เราก็คือเราก็เพิ่มขนมขึ้นมาก็คือทำกายศาสตร์ขายทำข้าวเม่าหมี่ขาย ข้าวเม่าหมี่สูตรว่าเราก็คือเราต้องเจียวกระเทียมให้หอม ใส่พริกไทย ใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำปลา เคี่ยวจนเหนียวเอาข้าวเม่าลาตรงนี้ลงไปคลุก นะฮะคลุกเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งแห้งทอดถั่วทอดเต้าหู้ทอด เสร็จแล้วเราโรยด้วยน้ำตาลทราย รสมันจะเป็นหวานเค็มเผ็ด
มันเค็มเปรี้ยวแข็งเค็มเผ็ด
เค็มเผ็ดมันจะเป็น snack snack นะครับ
อ่า
snack ตอนนี้เนี่ยถ้าเข้ามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยชุมชนขยายขึ้นมันแน่น นั้นถ้าจะทำพวกนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าบอกว่าเออข้างบ้านเนี่ยเขาก็ไปร้องเพราะควันไฟมันไปจับข้างบ้าน
อืม
ตอนนี้การล้างข้าวเม่าก็หมดไปจากชุมชนเมื่อห้าปีแล้ว
อืม
เหลือแต่ชื่อชุมชนบ้านข้าวเม่าหรือชุมชนตอกข้าวเม่า ซึ่งเด็กนักเรียนอะไรมาก็ ไม่รู้เด็กคนที่เกิดใหม่คนอพยพเข้ามาก็ไม่รู้ว่าทำไมชุมชนเราถึงชื่อชุมชนตอกข้าวเม่าหรือบ้านข้าวเม่า ผมก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานพวกนี้เอามาจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ที่นี่แล้วก็เก็บเรื่องของวัดสุทาวาสซึ่งเป็นวัดประจำชุมชนเอามาจัดเอาข้าวของที่พอที่จะเก็บได้เนี่ยเอามาจัดแสดง จัดแสดงตัวนี้พอทำแล้วมาก็มาขอใช้ห้องเนี้ยศาลาการเรียนมาทำทีแรกก็มองว่า เดี๋ยวจะทำพิพิธภัณฑ์ให้สวยหรูเลย แต่พอจัดปุ๊บของมันน้อย ของมันน้อยมันหลงมันเหลงก็เลยบอกชาวบ้านว่าผมจะทำพิพิธภัณฑ์ ถ้ามีอะไรก็เอามาบริจาค ชาวบ้านก็ถามว่ามึงจะเอาอะไร เดี๋ยวนี้เราก็อธิบายไม่ถูกว่า
เราต้องการอะไร
ถ้าเราบอกว่าเอาไหเดี๋ยวเขาเอาไหมาให้อย่างเดียว เพราะชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้าใจเราก็เลยออกทุนตัวเองแล้วก็หาทุนอะไรเงี้ยพี่น้องก็ช่วยกันก็ เอารถปอสีสีแดงปอสองแล้วก็เอาชาวบ้านเนี่ยไปท่องเที่ยวไปดูพิพิธภัณฑ์คนนั้นคนนี้คนนู้นคนนี้คนนี้พอเขาไปเห็นของปุ๊บเขาบอกเฮ้ยไอ้นี่ฉันก็มีไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีเดี๋ยวกลับไปเขาจะให้
ไม่ไม่ต้องพูด
อ่าตอนนี้ให้มาปุ๊บผมก็เอามาจัดเป็นช่องๆเป็นล็อกๆว่าด้วยเรื่องราวเช่นอาจจะอย่างช่องนี้ บางคนเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาผมก็บอกว่ามันมันไม่เห็นจะมันยังไม่เก่าอ่ะมันยังยังใหม่อยู่เลยใช่ไหมเราก็เลยคิดเป็นว่าเออเมื่อก่อนเนี้ยพอเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียเราก็ไปให้บ้านมึงซ่อม นะเวลาเปิดเทอมเราก็ให้บ้านผู้หญิงที่เขามีความชำนาญในการปักปักเสื้อนักเรียนอะไรเงี้ยสมัยนี้เนี่ยไอ้อย่างนี้มันหายไปแล้วนะพอเราเสียปุ๊บเราทิ้งเลย เราทิ้งเลยเราก็